เวลาปัสสาวะจะเจ็บจะแสบแล้วก็จะขัดกระปิบกระปอย แล้วก็ฉี่ไม่ค่อยสุดเพราะผมไม่อยากจะผ่าตัดต่อมลูกหมากผมชื่อแดงครับอายุประมาณ64 ปี ก็คืออาการต่อมลูกหมากนี่เป็นประมาณ6 ปีเริ่มรักษามาที่โรงพยาบาล ทางคุณหมอก็ให้กินยาเกี่ยวกับลดความดันปัสสาวะนะครับจะกินก่อนนอน1 เม็ดก่อนนอนกินทุกวัน แล้วคุณหมอจะนัด3 เดือนตรวจครั้งหนึ่งเวลาไปตรวจก็จะตรวจเป็นตรวจเลือดตรวจค่าเลือดตรวจค่าปัสสาวะช่วงหลังๆมาเนี่ยมันก็เริ่มมันมีจะทรงประทุครับประมาณ5 ปีแล้วเนี่ยเวลาปัสสาวะจะเจ็บจะแสบแล้วก็จะขัดกระปิบกระปอย แล้วก็ฉี่ไม่ค่อยสุดมันเจ็บมันแสบมากขนาดนี้ผมก็เลยกลัวว่ามันจะต้อง มีการผ่าตัดเพราะผมไม่อยากจะผ่าตัดตัวลูกหมากผมก็เริ่มหาทาง YouTube ว่ามันจะมีอะไรดีๆไหมนอกจากการรักษาทางโรงพยาบาลก็ได้มาเจอของท่านดร.ณัฐพล ก็ดูว่า ท่านมีความรู้แล้วก็มีการค้นคว้ามีรู้สึกว่ามีมาตรฐาน น่าเชื่อถือเห็นว่ามันมีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อโทเมซิน ผมก็เลยสั่งซื้อมาก็ครั้งแรกก็จะกินมื้อละ2 เม็ด3 เวลาก่อนอาหารกินอยู่ประมาณ3 อาทิตย์ระหว่างนั้นไออาการเจ็บแสบเนี่ยมันก็ค่อยๆลดลงทีละนิดละนิดละนิดพอ3 อาทิตย์ไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกฉี่สบายขึ้นคือความเจ็บแสบมันไม่มีไม่ต้องถึงก็จะต้องไปผ่าตัดแล้ว ผมก็เลยกินมาเรื่อยๆตอนนี้ผมก็กินมาประมาณโทเมซินพวกกินประมาณ1 ปีนะครับ1 ปี ก็ช่วงหลังๆเนี่ยอาการมันค่อยชั่วลงก็เลยลดจากการ2 เม็ด3 เวลาแล้วก็ลดลงเหลือ1 เม็ด3 เวลาหลังอาหารบ้างบางทีก็ลืมๆก็2 เม็ดก่อนอาหารบ้างต่อวันนะเรารู้สึกว่าเรามีชีวิต ความเป็นอยู่ที่ไม่ทรมานจากการเป็นโรคต่อมลูกหมากครับเรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่สบายขึ้นสะดวกขึ้นครับขอบคุณครับขอบคุณโทเมซินที่ช่วยผมขอบคุณมากครับ